สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ม่อนกับน้องเงินนะคะสำหรับลาวพัฒนารอบที่ผ่านมานะคะ รอบที่ผ่านมาก็ ของเราก็จะเข้า ตรงนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของ วันที่สิบห้านะคะ ว่าจะเป็นยังไง <coughs> อ้อ เลขไทยนะคะ เลขไทยที่ที่น้องเงินจับนะคะ ที่น้องเงินจับเนาะ เดี๋ยว น้องเงินจับนะคะ ก็จะเป็น เลขอะไรนะ สอง สี่ อันนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ สองสี่แปดเนาะ น้องเงินจับนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลง หวยลาว หวยลาวพัฒนานะคะ เด่นวันนี้นะคะ เด่นวันนี้นะคะ เด่นวันนี้ก็จะเป็น ห้ากับสี่เนาะ ห้ากับสี่ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าเจ็ด สี่หก สี่แปด สี่หนึ่ง หกแปดนะคะ สามสอง และแปดศูนย์นะคะ แปดศูนย์ <coughs> ส่วนเบิ้ลนะคะ เบิ้ล เบิ้ลมันขอติด สี่สี่ ห้าห้า และสามสามนะคะ หกเจ็ด ก็เลขก็ประมาณนี้เนาะ โอเค ส่วนที่น้องเงินจับนะคะ คือน้องเงินจับ ที่ เพจเนาะ น้องเงินจับที่เพจม่อนจัดให้นะคะ สำหรับคนไหนที่ติดตามนะคะ ก็จะเห็นน้องเงินจับเลขเนาะ อันนี้เป็น ลาวพัฒนาของ วันที่สิบห้านะคะผิดถูกยังไงนะคะม่อนก็ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะและขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ม่อนกับน้องเงินในการทำทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ